วันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งจะเป็นวันที่ทั่วโลกเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความรัก หรือที่เรารู้จักกันดีว่าวันวาเลนไทน์ เป็นวันที่ ถูกตั้งขึ้นเพื่อระลึกถึงนักบุญคนหนึ่งชื่อเซนต์วาเลนไทน์ใช่ไหมคะที่เป็นผู้อุทิศตนจัดพิธีแต่งงานให้กับชาวคริสต์ในยุคที่กษัตริย์เนี่ยห้ามการแต่งงาน สุดท้ายคือถูกจับแล้วก็ถูกประหารชีวิต เราเห็นคนมากมายเฉลิมฉลองเทศกาลนี้นะคะ ก็ ก่อนที่จะถึงวันวาเลนไทน์ในวันพรุ่งนี้ อยากให้วันนี้นะคะเป็นวันที่ เราจะได้ถือเอาเป็นวันวาเลนไทน์ของเราทุกคนอีกครั้งที่เราจะกลับมาหวนรำลึกถึงความรักดั้งเดิมในชีวิตของเรา ความรักที่รู้จักเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าที่ทรงสละพระชนเพื่อเราทั้งหลาย ในเยเรมีย์บทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่สามบอกว่าพระเจ้าทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกลตรัสว่า เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เพราะฉะนั้น เราจึงมีความรักมั่นคงต่อเจ้าสืบไป ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันในความรักของพระเจ้า ในเช้าวันนี้ด้วยกัน ข้าขอวางลงทุกสิ่งในข้า
ข้าขอวางลง ทุกสิ่งในข้า ภายในร่มเงา ขององค์ผู้สูงสุดตลอดวันคืน ดวงตาข้าจะเฝ้ามอง เพื่อตรึกตรองพระคำ ของพระองค์ ความรักมั่นคง ไม่เคยหยุดยั้ง ไหลดังแม่น้ำ ท่วมท้นชีวาพระคุณอัศจรรย์ ไม่เคยผันหรือเปลี่ยนแปลง ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้า
สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันความรักของพระเจ้าเพราะรักนี้ทรงไถ่เรา
ความรักของพระเจ้าเพราะรักนี้ ทรงไถ่ข้าพ้นโทษจาง ความรักของพระเจ้า เพราะรักนี้ ทรงฟื้ จิตวิญญาณ
สรรเสริญพระเจ้าอีกครั้งด้วยกันข้าพระองค์วางทุกสิ่งลงสรรเสริญความรักของพระองค์
ข้าขอวางลง ทุกสิ่ง
จะพักอยู่ภายในร่มเงาขององค์ผู้สูงสุด
ใน ข้า ภายในร่มเงา
ฮาเลลูยา
ขององค์ผู้สูงสุดตลอดวันคืนดวงตาข้าจะเฝ้ามองเพื่อตรึกตรองพระคำของพระองค์ ความรักมั่นคง ไม่เคยหยุดยั้ง ไหลดังแม่น้ำท่วมท้นชีวาพระคุณอัศจรรย์ ไม่เคยพันหรือเปลี่ยนแปลงทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้า
ความรักของพระเจ้าไถ่ข้าพระองค์พ้นโทษทัณฑ์ฮาเลลูยา
ความรักของพระเจ้า เพราะรักนี้ทรงไถ่ข้าพ้นโทษทัณฑ์ความรักของพระเจ้า เพราะรักนี้ ทรงฟื้นจิตวิ
ความรักของพระเจ้าเพราะรักนี้เพราะรักนี้ไถ่เราพ้นโทษทัณฑ์
ญญาณข้า ความรักของพระเจ้า เพราะรักนี้ ทรงไถ่ข้าพ้นโทษทัณฑ์ความรักของพระเจ้า เพราะรักนี้ ทรงฟื้นจิตวิญญาณข้า ความรักของพระเจ้า เพราะรักนี้ ทรงไถ่ข้าพ้นโทษทัณฑ์ความรักของพระเจ้า เพราะรักนี้ ทรงฟื้นจิตวิญญาณข้า
พระบิดาเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าในความรักของพระองค์ ที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงไถ่ข้าพระองค์ทั้งหลายพ้นจากโทษทัณฑ์ทั้งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่สมควรได้รับ หลายครั้งข้าพระองค์ทำผิดกับพระองค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่พระองค์มองข้ามสิ่งเหล่านั้นและยกชูเราขึ้นด้วยความรักของพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ เราชื่นชมยินดีในความรักของพระเจ้าเอเมนไหมคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะเวลานี้อยากให้พี่น้องที่จะยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันบอกพระเจ้าด้วยกันว่าขอความรักของพระองค์ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเลเราจะร้องสรรเสริญความรักของพระเจ้าตลอดลมหายใจของเราฮาเลลูยา
ไหลล้นจากภูเขาและทะเล ท่านรักพระองค์เทมาที่ฉัน และฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทย ฉันรักที่ได้อยู่ในความจริง และทุกวันฉันจะชูมือ เพราะฉันจะร้องเพลงถึงความรักพระองค์ลงมา
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น
สุภาพบุรุษค่ะไหลล้นท่วมภูเขาและทะเล
ตลอดไป ไหลล้นจนภูเขาและทะเล ทานรักพระองค์เทมาที่ฉัน และฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริง และทุกวันฉันจะชูมือ เพราะฉันจะร้องเพลงถึงความรักพระองค์ลงมา
พร้อมกันฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์
จะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้
สุภาพสตรีค่ะไหลล้นท่วมภูเขาและทะเล
นตลอดไป ไหลล้นจากภูเขาและทะเลท่านรักพระองค์เทมาที่ฉัน
ฮาเลลูยา
และฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทย ฉันรักที่ได้อยู่ในความจริง และทุกวันฉันจะชูมือ และฉันจะร้องเพลงถึงความรักพระองค์ลงมา
สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระองค์
ร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น
อีกครั้งด้วยกันฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์
ตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระอง
สุดท้ายด้วยกันค่ะฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ฮาเลลูยา
ค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระอ ฉันจะร้องถึงรัก
ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ฮาเลลูยา
ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ นิจนิรันดร์ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ฮาเลลูยาสรรเสริ
จะประกาศด้วยปากของฉันถึงความเที่ยงธรรมของพระเจ้าฮาเลลูยา
ญ จะประกา ศด้วยปากของฉัน ถึงความเที่ยงธรรมความรักประเสริฐจะประกาศด้วยปากของฉัน และพระเจ้าผู้ทรงสัจธรรมทั่วทุกชา
ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคง
ติพันธุ์ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ นิจนิรันดร์ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ฮาเลลูยาสรรเสริ
จะประกาศด้วยปากของฉัน
ญ จะประกาศด้วยปากของฉัน ถึงความเที่ยงธรรมความรักประเสริฐจะประกาศด้วยปากของฉัน แด่พระเจ้าผู้ทรงสัจธรรมทั่วทุกชาติพันธุ์ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ นิจนิรันดร์ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ฮาเลลูยาสรรเสริ
ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคง
ญ ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ นิจนิรันดร์ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ฮาเลลูยาสรรเส
นิจนิรันดร์
ริ ญ นิจนิรันดร์ฮาเลลูยาสรรเสริญ นิจนิรันดร์ฮาเลลูยาสรรเสริ
ตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน
ญ
ความรักนิรันดร์ของพระเจ้าสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา ขอเชิญที่ประชุมนั่งค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระเจ้าที่ไหลล้นท่วมชีวิตของเรานะคะ ให้บทเพลงที่เรานมัสการพระเจ้าไปนั้นจะเป็นคำสัญญาของเราที่จะป่าวร้องเรื่องราวความรักของพระเจ้าตลอดวันคืนช่วยชีวิตของเรา เพราะว่าความรักของพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ เพราะว่ากวางกระเสือกกระสนหาลำธารที่มีน้ำไหลฉันใดข้าแต่พระเจ้า จิตวิญญาณของข้าพระองค์ก็กระเสือกกระสนหาพระองค์ฉันนั้น ให้เรายังคงนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ดุจดังน้ำค้างที่แสนชื่นฉ่ำ
ดุจดังน้ำค้างที่แสนชื่นช่ำพระเมตตาพระองค์ไม่หยุดยั้ง ไม่ทุกวัน เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุด ดุจดังแม่น้ำท่วมท่วมตัวข้าพระองค์ เป็นสายธารแห่งชีวิตหลั่งไหลมา พระองค์ฟื้นวิญญาณของข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณ
ยกมือขึ้นสรรเสริญพระเจ้าตลอดทุกคืนวัน
พระบิดา ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำ
ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำให้ปีกพระองค์ปกคลุมข้าไว้ ข้ามั่นใจ ทรงเป็นโลล้อมชีวิตข้าในยามข้าล้มทุกข์ร้อนลำบากพระองค์ฉุดมือและดึงข้าไว้ ให้ข้าปลอดภัย วางชีวิตข้าบนศิลา ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณ
ยืนขึ้นสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวัน
พระบิดา ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
ข้าพเจ้าหวนคิดขึ้นมาได้ข้าพเจ้ามีความหวังขึ้นเมื่อคิดได้ว่าความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้งและพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุดเป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนักจิตใจของข้าพเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นส่วนของข้าพเจ้า เหตุฉะนี้ข้าพเจ้าจะหวังในพระองค์ฮาเลลูยา
ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณ
ข้าจึงสรรเสริญพระองค์
พระบิดา ข้าจึงสรรเสริ
ตลอดทุกคืนวัน
ญพระองค์ ตลอดทุกคืนวัน
ความรักพระเจ้าไม่เคยแปรผันและดำรงนิรันดร์
รักพระองค์ ไม่แปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะ
สุดท้ายด้วยกันข้าจึงสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระองค์
ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ แปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายร้องเพลงบทใหม่ มอบแด่พระองค์ ให้ชีวิตข้าพระองค์ได้ร้องเพลงบทใหม่สรรเสริญพระองค์ทุกวัน ทุกเวลาและทุกลมหายใจ ขอบทเพลงสรรเสริญในเช้าวันนี้ เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พี่น้องที่รักครับเมื่อเราเข้ามา บอกพระเจ้าว่า พระองค์เป็นเหมือนกับ พลังที่ให้กับเราภายใน หมายความว่า เรามีเวลาที่เราอ่อนแรง พระเจ้าไม่เคยบอกว่าคนที่ติดตามพระเจ้าหรือเชื่อพระเจ้าจะไม่เจอกับปัญหา แต่เมื่อเราเจอปัญหานั้น การที่เราจะรับพลังใหม่จากพระเจ้าทุกวันคือการสรรเสริญพระองค์ โยซาฟัตเจอสงครามที่ใหญ่มาก และเขาบอกกับพระเจ้าบอกว่าพวกเขาไม่มีวันจะสู้กับสงครามนั้นได้ แต่พระเจ้าทรงเล้าโลมใจเขาบอกว่า ไม่ต้องทำอะไร ให้แค่ดูเฉยๆเดี๋ยวพระเจ้าจะทรงทำ แต่แต่โยซาฟัตตอบสนองพระเจ้าโดยการที่เขาได้สรรเสริญพระเจ้า และพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าเมื่อเขาเริ่มต้นสรรเสริญพระองค์ ศัตรูที่คอยทำร้ายเขาก็ต่อสู้กันเอง นั่นทำให้เรารู้ว่าจริงๆในการติดตามพระเจ้าเมื่อเราสรรเสริญพระเจ้าท่ามกลางความทุกข์ที่เรามี เราจะเห็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงทำไว้ ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะกล่าวร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ มอบแด่พระองค์ ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า บทเพลงที่เป็นเพลงบทใหม่จะออกจากปากคำหลายเสมอ ไม่ได้เป็นเพราะเพลงนั้นเป็นทำนองใหม่ แต่เป็นเพราะหัวใจที่คำหลายมีใหม่ต่อพระองค์ทุกวัน คำบอกคำหลายที่บอกว่ารักพระองค์ยังเป็นคำบอกคำเดิมแต่ด้วยหัวใจอันใหม่เสมอกับพระเจ้า จึงขอยกย่องพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เชิญนั่งครับ